สารภาพเลยนะครับว่าสวนของเราเองก็มีความลับบางอย่างที่เราไม่เคยนำเสนอออกไปมาก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือปุ๋ยน้ำนะฮะที่เราใช้กับบอนสีนั่นเองทำให้บอนสีเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดี แล้วก็สวยงามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับซันนี่แพนนะครับทุกคนคลิปวิดีโอนี้นะฮะซันจะมาเปิดเผยความลับบางอย่างนะครับ เกี่ยวกับสวนเรานะซึ่งผมเองก็ยังไม่เคยนำเสนอในช่องเลยนะครับ มันก็คือ ปุ๋ยน้ำนั่นเองนะฮะจริงๆแล้วไม่มีสูตรนะครับ เราซื้อมาเป็นขวดนะ ปุ๋ยน้ำสีแดงนะฮะ ก็คือพวกจุลินทรีย์นั่นแหละ จุลินทรีย์สังเคราะห์ที่เขาทำกันผสมกันหลาย ๆ อย่างพวกไข่พวก ผงชูรสหรือว่าสูตรอะไรต่างๆนะฮะที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไป แต่ว่าอันเนี้ยเราก็ไปเอามาจากเพื่อนอีกทีหนึ่งแล้วก็มาทำเป็นเขาเรียกว่าขยายแยกส่วนให้มันมากขึ้นนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันในคลิปครับ สำหรับความลับของสวนเรานะฮะก็คือตัวนี้นี่เองนะฮะอันนี้คือน้ำหมักจุลินทรีย์นะครับ จริงๆอ่ะมียี่ห้อด้วยนะ <laughs> แต่ว่าผมไม่โปรโมทนะครับ เพราะว่าไม่ได้สปอนเซอร์นะฮะเราก็ไปเอามาจากเพื่อนนะครับ ไม่ได้ซื้อด้วยนะ คือเพื่อนซื้อมาแล้วเราก็ไปขอมาจริงๆ มาขอมาตั้งแต่นู่นแหละ ตั้งแต่ทำสวนใหม่ ๆ แล้วก็เอามาเขาเรียกว่าเอามาเพิ่มปริมาณมันอะเวลาไอ้พวกน้ำหมักจุลินทรีย์เนี่ยเราเอามาใส่น้ำเพิ่ม แล้วก็ใส่ส่วนผสมเพิ่มเข้าไป แล้วก็เอาตากแดดไปอีกเขาก็จะแดงอย่างนี้อีก มีสารอาหารที่มากขึ้นอีกแล้วเราก็เอาไปใส่ในน้ำหล่อนะฮะที่อยู่ในโรงเรือนของเรานะครับ น้ำหล่อบอนสี ทุกคนจะเห็นว่าในโรงเรือนมันจะเป็นพื้นที่กว้างเลยเนาะแล้วก็มีเขาเรียกเป็น พื้นปูนน่ะเราก็มีน้ำขังแล้วก็เอาเนี้ยแหละนะฮะหยอดลงไปด้วยนะครับ เป็นอีกส่วนผสมหนึ่งที่อยู่ในน้ำที่ใช้หล่อบอนสีนะฮะทำให้บอนสีก็มีการเจริญเติบโตที่ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเอามาทำเพิ่มนะฮะแล้วก็จะหมักในถังนี้แหละนะครับ แล้วก็จะไปตากแดดไว้ สิ่งที่เพื่อนๆเห็นข้างในนะครับ ก็คือผงชูรสกับน้ำตาลนะฮะผงชูรสเราก็ใช้ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็น้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะนะฮะเดี๋ยววันนี้จะทำสองกระปุกเลยนะ ก็คือจะแบ่งครึ่งหนึ่งอ่ะเอาอันนี้เป็นหัวเชื้อ เอาขวดนี้เป็นหัวเชื้อ ปกติเราเอามาแล้วก็เอาเป็นขวดเนี้ยเทลงไปเลยนะ เทลงไปในโรงเรือนเลย แล้วก็ไม่ได้ทำขยาย แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะทำขยาย แต่ว่าเราจะใช้สูตรของเราเพิ่มเติม คือเราก็ดูจากช่อง YouTube ที่เคยทำหลาย ๆ ช่องนะฮะ เขาก็ อุปกรณ์การปรุงมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะ เป็นเรียกว่าเครื่องครัวนี่แหละ <laughs> อุปกรณ์ปรุงอาหารของเรานี่แหละ แล้วก็จะมีไข่ด้วยนะฮะ ก็จะเอาไข่ตอกใส่กระปุกละ1ใบด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะทำกันเลยนะฮะ แต่ที่เด็ดนะมันจะอยู่ที่น้ำที่เราจะมาเพิ่มเนี่ย เราจะไม่ใช้น้ำประปานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นน้ำอะไร วันนี้แดดดีมากๆเลยนะทุกคน เดี๋ยวซันจะเอาอันนี้เทใส่อย่างละครึ่งก่อนนะครับ เห็นไหม น่าจะเห็นนะ ก็เทใส่กระปุกละครึ่งขวดนะฮะ จริงๆอ่ะซันก็อยากจะรับรีวิวนะครับ ใครที่ทำ product อะไรเกี่ยวกับเกษตรนะฮะ ก็ <laughs> ส่งมาให้ซันรีวิวก็ได้นะครับ อ่ะ อย่างละครึ่งขวดนะฮะ โห กลิ่นค่อนข้างที่จะ ใช้ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะตอกไข่ลงไป กระปุกละ1ใบนะ เอาเปลือกลงไปด้วย
10 บาท
เราจะเอาเปลือกไข่ลงไปด้วยนะฮะ
จริง
ใส่ไปทั้งลูกเลยทั้งเปลือกด้วย จริงๆอ่ะเปลือกไข่ก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าเราไม่ได้ตำอันนี้เอาลงไปให้มันมีส่วนผสมทั้งหมด โอเค อันนี้นะทุกคนมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ น้ำแดงๆแล้วก็มีไข่เดี๋ยวผมจะตีไข่ให้มันแตกก่อน คือเรื่องของสูตรอัตราส่วนต่างๆนะที่สวนเราไม่มีนะครับ เราใช้ สูตรมั่วนะครับ <laughs> สูตรมันก็จะมาจากไอ้นี่แหละ หัวเชื้อนะครับ ที่เพื่อนซื้อมาแล้วเราไปขอเข้ามานี่แหละ หัวเชื้อนะฮะ ผมว่าหัวเชื้อใครทำก็ดีหมดแหละเนาะ เพราะว่าเอามาใช้ในบอนสีแล้วมันรู้สึกว่า มันก็ทำให้บอนสีของเราต้นโตต้นสวยเหมือนกันนะ หรือว่ามโนก็ไม่รู้ แต่ไม่ได้มโนหรอกเราใช้ตลอดนะครับเราก็เทใส่ แต่ตอนใช้เนี่ยต้องเอาเปลือกออกหน่อยนะ แต่ที่ผมบอกว่าทีเด็ดของเราไม่ได้ใช้น้ำประปานะครับ เพราะว่าในน้ำประปาบางทีมันก็อาจจะมีพวกหินปูนแล้วก็สารคลอรีนอยู่ เพราะว่ามันใช้กับคนเนาะ แต่เราจะใช้น้ำคลองนะฮะทุกคน ใช้น้ำคลองน้ำธรรมชาติ เพราะว่าในน้ำคลองเนี่ยมันจะมีพวกสารอาหารที่พืชต้องการอยู่แล้วนะครับ น้ำคลองมันก็เป็นน้ำที่ขังอยู่ในดินเนาะ สารอาหารก็จะซึมออกจากดินนะครับ มันก็จะเป็นการเลียนแบบธรรมชาติไปด้วย แล้วก็เป็นการกระตุ้น จากน้ำมือเราไปด้วยนะฮะ สำหรับใครที่มีสูตรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะฮะ แบ่งปันเพื่อนๆคนอื่นก็ได้ที่มาคอมเมนต์ในช่องของผมนะฮะ เดี๋ยวเราจะตักเอาน้ำตรงนี้เลยนะ ตัวนี้ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ คือตัวน้ำเนี่ยมันก็แล้วแต่นะ มันไม่มีสัดส่วนที่ตายตัว เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไปตากแดดแล้วมันก็จะแดงขึ้นมาเองนะฮะ ตัวจุลินทรีย์ที่อยู่ข้างในมันก็จะทำงานของมันเนาะ แล้วก็ เนี่ยมันก็จะมีฟองนิดหน่อย แล้วก็มีพื้นที่นิดนึงนะครับ ให้เวลาปิดฝาเผื่อว่ามีแก๊สมีอะไรเราจะได้เปิดระบายได้นะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็แค่ปิดฝาแล้วก็เอาตั้งตากแดดหรือว่าจะไว้ในใต้ร่มไม้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างง่ายกันไหมครับผมก็ว่ามันง่ายมากเลยนะ เพราะว่าเราไม่ได้คิดสูตรเองนะฮะหรือเพื่อนๆคนไหนจะเอาไปดัดแปลงก็ได้นะครับ ไปซื้อมาแล้วก็เอามาเพิ่มน้ำเพิ่มอะไรเพิ่มส่วนผสมให้เขาหมักต่อไปอีกประมาณสัก10วันหรือ2อาทิตย์ประมาณนี้ก็เริ่มจะใช้ได้แล้วนะครับ กลิ่นไม่แรงนะฮะผมว่าน่าจะเป็นที่สูตรของเจ้าของที่เขาทำมาขายนะครับ มันไม่ค่อยแรง เราก็ไม่ได้โปรโมทแต่อย่างใดนะฮะเราไปขอมาด้วยซ้ำไปนะครับ และนี่ก็เป็นเคล็ดลับอีกหนึ่งอย่างนะที่ Sunny Plants ไม่เคยได้ทำคลิปบอกใครเลยนะครับ คือทำสวนมาเป็นปีแล้วนะฮะก็ เอาไปใช้แล้วมันไม่มีกลิ่นในน้ำนะ น้ำไม่เน่าเสียด้วยนะฮะอันที่สังเกตได้คือน้ำไม่เน่าเสียนะครับ แต่ก็ยังมีพวกยุงอยู่นะ <laughs> คือมันก็จะไปทำให้น้ำมีสารอาหาร แล้วก็ตัวบอนสีนะสามารถดูดสารอาหารจากน้ำที่หล่อเลี้ยงเขาได้ตลอดเวลานะครับ เราไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยที่บริเวณ ดินที่โคนต้นก็ได้นะฮะเพราะว่ามีปุ๋ยอยู่ในน้ำแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ทำให้บอนสีได้รับสารอาหารอยู่เรื่อยๆนะครับ บวกกับสภาพอากาศแล้วก็แดดนะฮะทำให้บอนสีมีการเจริญเติบโตที่ดี แล้วก็สวยงามนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูมาจนถึงตอนนี้แล้วก็ support ช่องของ Sunny มาโดยตลอดนะฮะขอบคุณนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ